บทเรียนชีวิตเอ็กโซโดตอนที่ 134 การแบ่งแยกอาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิตวงเล็บ2ข้อพระคัมภีร์เอ็กโซโดบทที่ 29 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 บทที่ 40 ข้อ 12 ถึงข้อ 15 เลวิติโกบทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ข้อ 12 ถึงข้อ 17 เราได้เห็นแล้วว่าเหล่าปุโรหิตจะต้องสวมใส่เครื่องแต่งกายของปุโรหิตทางภายนอกและได้รับการเติมเต็มทางภายในด้วยอาหารที่บำรุงเลี้ยง ทางเสื้อผ้าของปุโรหิตและอาหารของปุโรหิตเป็นเครื่องหมายเล็งถึงด้านต่างๆของพระคริสต์ ในเอ็กโซโดบทที่ 29 ข้อ 1 และข้อ 10 ถึงข้อ 14 ได้กล่าวถึงโคหนุ่มซึ่งถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเหล่าปุโรหิต เครื่องบูชาไถ่บาปในที่นี้ก็คือพระคริสต์ผู้ทรงเปิดทางให้ความว่างเปล่าของเราได้รับการเติมเต็ม ความว่างเปล่านี้ก็คือความหิวโหยที่อยู่ภายใน ถ้าเราหิวโหยก็แสดงว่าภายในของเราว่างเปล่า เครื่องแต่งกายของปุโรหิตเป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ปกปิดความเปลือยเปล่าของเรา เมื่อเรามีพระคริสต์เป็นเครื่องแต่งกายปุโรหิตของเรา เราก็ไม่เปลือยเปล่าอีกต่อไป ภายนอกของเราจะมีการสำแดงที่สง่าราศีและงดงาม นี่ก็หมายความว่าความเปลือยเปล่าทางภายนอกของเราได้รับการปกปิด เพราะบัดนี้เรามีพระคริสต์มาปกปิดความเปลือยเปล่าของเรา แต่เรายังต้องการพระคริสต์มาเติมเต็มเราทางภายในด้วย ถ้าจะเติมเต็มความว่างเปล่าทางภายในของเรา พระคริสต์ก็ต้องเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา การเผาสองชนิด เครื่องบูชาไถ่บาปไม่ใช่อาหารสำหรับเหล่าปุโรหิต เครื่องบูชานี้จะต้องนำไปเผาจนหมด ในข้อ 13 ถึงข้อ 14 กล่าวว่า เจ้าจงเอาไขมันทั้งหมดที่หุ้มเครื่องใน เอาพังผืดที่ติดกับตับ และเอาไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดไตมาเผาบนแท่นบูชา ส่วนเนื้อกับหนังและมูลของโคนั้น จงเผาไฟเสียนอกค่าย นี่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป ข้อนี้กล่าวถึงการเผาที่แตกต่างกันสองชนิด การเผาอย่างแรกซึ่งถูกบรรยายไว้ในข้อ 13 คือการเอาไขมัน พังผืดที่ติดกับตับ และไตไปเผาบนแท่นบูชา การเผานี้ก่อให้เกิดสุคนธรสอันหอมหวาน ล่องลอยขึ้นไปสู่พระเจ้าให้พระองค์อิ่มหนำ นี่ก็เหมือนกับการเผาเครื่องหอมซึ่งไม่ได้เผาเพื่อพิพากษาหรือชำระให้บริสุทธิ์ แต่มีเพื่อให้พระเจ้ารับสุข ศัพท์ในภาษาเฮบรายที่แปลว่าเผาในข้อ 13 เป็นศัพท์ที่ใช้ในการเผาเครื่องหอม เมื่อปุโรหิตเผาเครื่องหอมเป็นสุคนธรสอันหอมหวาน เขาย่อมเผาเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า พระเจ้าทรงรับสุขกลิ่นหอมของเครื่องหอม ไขมันที่หุ้มเครื่องในและอวัยวะภายในบางอย่างของเครื่องบูชาไถ่บาป ก็ถูกนำไปเผาเพื่อให้พระเจ้ารับสุขเช่นเดียวกัน การเผานี้ได้สนองข้อเรียกร้องของพระเจ้าซึ่งมีส่วนที่สำคัญอยู่3ประการ คือข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ และสง่าราศีของพระองค์ พระเจ้าทรงชอบธรรม พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ และพระเจ้ายังทรงเต็มด้วยสง่าราศี ทั้งความชอบธรรม ความบริสุทธิ์และสง่าราศีของพระองค์ก็ล้วนมีข้อเรียกร้องต่อเรา ถ้าเราขาดสง่าราศีของพระเจ้าและไม่สมกับความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระองค์ เราก็ไม่ได้สนองข้อเรียกร้องของพระองค์ ดังนั้นจึงตกอยู่ภายใต้การปรับโทษของพระองค์ สิ่งที่สนองข้อเรียกร้องของพระเจ้าก็คือไขมันของเครื่องบูชาไถ่บาป ไขมันของปศุสัตว์ได้มาจากความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์เหล่านั้น นี่เป็นแบบเล็งถึงความหวานชื่นและความอุดมสมบูรณ์แห่งความครบสมบูรณ์ของพระคริสต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้สนองข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรม ความบริสุทธิ์และสง่าราศีของพระเจ้า การเผาไขมันและเครื่องในจะก่อให้เกิดสุคนธรสอันหอมหวานเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า และพระองค์ก็ทรงอิ่มหนำพระทัยต่อเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการเผาชนิดแรกสำหรับเครื่องบูชาไถ่บาป จึงมีไว้สำหรับความอิ่มหนำของพระเจ้า การเผาชนิดที่สองซึ่งได้บรรยายไว้ในข้อ 14 คือการเอาเนื้อ หนัง และมูลไปเผานอกค่าย เครื่องบูชาไถ่บาปในส่วนนี้ถูกเผาด้วยไฟแห่งการพิพากษา ดังนั้นการเผาชนิดที่สองก็คือการเผาแห่งการพิพากษา เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนแท่นบูชา แต่เกิดขึ้นนอกค่าย ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการทอดทิ้งและการพิพากษา ในด้านหนึ่งพระคริสต์ทรงเป็นที่โปรดปรานในฐานะสุคนธรสอันหอมหวานสำหรับพระเจ้า เพื่อสนองข้อเรียกร้องทั้งหมดของพระเจ้า อีกด้านหนึ่งพระคริสต์ก็ทรงถูกทอดทิ้ง ปรับโทษ พิพากษา และเผานอกค่าย นอกที่ประทับของพระเจ้า และห่างไกลจากพลพ่ายของพระเจ้า พระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป เครื่องบูชาไถ่การล่วงละเมิดได้จัดการกับความบาปที่เรากระทำ แต่เครื่องบูชาไถ่บาปจัดการกับความบาปของเรา ซึ่งหมายถึงนิสัยแห่งบาปของเรา ถ้าเราอยากเป็นปุโรหิตมาปรนนิบัติพระเจ้า เราต้องตระหนักว่าแม้เราจะได้รับความรอดแล้ว เราก็ยังคงมีนิสัยแห่งบาปอยู่ นิสัยแห่งบาปนี้จะอยู่กับเราต่อไปจนกว่าร่างกายของเราจะถูกเปลี่ยนรูปกาย ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่า ไม่ว่าเราจะได้รับความรอดมานานสักเท่าไหร่ นิสัยแห่งบาปของเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าเองได้รับความรอดมานานกว่า 55 ปีแล้ว ถึงกระนั้นข้าพเจ้ายังต้องเป็นพยานว่า นิสัยแห่งบาปก็ยังคงติดตัวข้าพเจ้า เราอย่าไปเชื่อหลักธรรมเกี่ยวกับการถอนรากเหง้าแห่งบาป ซึ่งสอนกันว่าเมื่อคนเรากลายเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์แล้ว นิสัยแห่งบาปของเขาก็จะถูกถอนรากถอนโคนไปจนหมด ไม่มีเรื่องอย่างนั้น นิสัยแห่งบาปของเราก็ยังคงอยู่ ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราปฏิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิต เราจึงต้องระลึกว่าเรามีนิสัยแห่งบาป และเราต้องการพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเพื่อมาจัดการกับนิสัยนี้ พระคริสต์ทรงสนองข้อเรียกร้องของพระเจ้าเพื่อให้พระองค์อิ่มหนำและพระองค์ยังทรงรับการพิพากษาของพระเจ้าแทนที่เรา นิสัยแห่งบาปของเราได้ถูกพิพากษาไปแล้วในพระองค์ ทุกครั้งที่เรายึดพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา เราก็ได้พิพากษาว่าตัวเองเป็นคนบาป กระทั่งเป็นความบาป เราต้องการพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา ครั้งแล้วครั้งเล่า และเราต้องถูกพิพากษาด้วย เปาโลกล่าวถึงพระคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไว้ในโรมบทที่8ข้อ3ซึ่งเขากล่าวว่าพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป และเพื่อความบาปนั้น และยังทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนังแล้ว ในเอ็กโซโดบทที่ 29ข้อ10ได้กล่าวถึงเครื่องบูชาไถ่บาปว่า เจ้าจงนำโคตัวผู้มาที่หน้ากระโจมประชุม ให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขา วางมือลงบนหัวโคนั้น เจ้าจงฆ่าโคนั้นต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวาที่ทางเข้ากระโจมประชุม วันนี้เราต้องวางมือของเราไว้บนพระคริสต์และประสานสนิทกับพระองค์อย่างสมบูรณ์ ถ้าเราอยากปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิต อันดับแรกเราต้องตระหนักว่าเรายังคงมีนิสัยแห่งบาป และเราต้องการพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเราในเชิงประสบการณ์ ในตัวเราเองนั้นมีบาป เราเป็นคนบาป กระทั่งเป็นความบาป เราช่างต้องการพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรายิ่งนัก นี่คือสาเหตุที่เปาโลกล่าวไว้ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ21ว่า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำให้พระองค์ผู้ไม่รู้จักความบาปกลายเป็นความบาปแทนที่เรา เพื่อเราจะได้กลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระองค์ ความหวานชื่นและความอุดมสมบูรณ์แห่งความครบสมบูรณ์ของพระคริสต์ได้ทำให้พระเจ้าทรงอิ่มหนำ โดยได้ล่องลอยขึ้นไปโดยการเผาเพื่อความอิ่มหนำของพระองค์ ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป พระคริสต์ยังถูกพระเจ้าทอดทิ้ง และรับการพิพากษาจากพระเจ้าแทนที่เรา การชำระจากพระคำได้จัดการกับความมลทินทางภายนอกของเราเป็นสำคัญ เครื่องบูชาไถ่บาปมีไว้จัดการกับนิสัยแห่งบาปที่อยู่ภายใน ในการเป็นปุโรหิตนั้น แค่สารภาพว่าเราเป็นมลทิน เพราะได้สัมผัสกับฝ่ายโลก และต้องรับการชำระเท่านั้นยังไม่พอ เรายังต้องตระหนักและยอมรับด้วยว่า กระทั่งผู้ที่เป็นปุโรหิตปฏิบัติพระเจ้าอย่างเรา ก็ยังคงมีนิสัยแห่งบาป เรายังคงเป็นคนบาป ดังนั้นเราจึงต้องการพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา เราต้องนำพระองค์พร้อมด้วยความครบสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระองค์มาเผาเพื่อให้พระเจ้าอิ่มหนำ เรายังต้องให้พระคริสต์ถูกเผาเพื่อรับการพิพากษาของพระเจ้าแทนที่เราด้วย ตระหนักว่าเรามีนิสัยแห่งบาป ถ้าเราตระหนักว่าเรามีนิสัยแห่งบาป และถ้าเราวางมือของเราไว้บนพระคริสต์เพื่อจะประสานสนิทกับพระองค์อย่างสมบูรณ์ เราก็จะถูกปกป้อง และถ้าว่าตามแบบเลงแล้ว เราก็พร้อมที่จะรับสุขอาหารของปุโรหิตด้วย ถ้าเราจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติพระเจ้า เราต้องมีการชำระด้วยพระคำทางภายนอก และต้องสวมใส่พระคริสต์เป็นเครื่องแต่งกายของเรา นอกจากนี้เรายังต้องมีการบำรุงเลี้ยง และการเติมเต็มทางภายในด้วย ถ้าจะรับการบำรุงเลี้ยง ก็ต้องมีการชำระล้างที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการชำระล้างด้วยพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา การชำระล้างนี้ได้จัดการกับนิสัยแห่งบาปของเรา ทุกครั้งที่ท่านมาปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิต ท่านต้องตระหนักและสารภาพว่านิสัยของท่านยังมีบาป ถ้าท่านไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ ท่านจะไม่สามารถรับสุขพระคริสต์ผู้มีแบบเลงโดยแกะตัวผู้ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมไร้เชื้อเจาะรู และขนมแผ่นไร้เชื้อได้ ถ้าเราไม่ตระหนักว่าเรามีนิสัยแห่งบาป และต้องการพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา เราย่อมไม่อาจรับสู่พระคริสต์ได้อย่างเต็มที่ เมื่อ 55 ปีก่อนข้าพเจ้าได้เริ่มตระหนักว่านิสัยของข้าพเจ้านั้นมีบาป ทว่าวันนี้ข้าพเจ้ามีความเข้าใจถึงเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่าเดิมมาก หลังจากที่ได้ประสบการณ์มาหลายปี ข้าพเจ้าจึงรู้ดีว่าข้าพเจ้าเกิดมาก็มีบาป เกิดมาก็เป็นคนบาปที่มีนิสัยแห่งบาปแล้ว อันที่จริงข้าพเจ้าเกิดมาก็เป็นความบาปแล้ว แม้ข้าพเจ้าจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นเวลาหลายปี นิสัยแห่งบาปนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย เมื่อข้าพเจ้ายิ่งตระหนักถึงเรื่องนี้ ข้าพเจ้าก็ยิ่งยึดพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของข้าพเจ้า ในด้านหนึ่งการตระหนักว่าข้าพเจ้ามีนิสัยแห่งบาป และยึดพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของข้าพเจ้า ได้ทำให้ข้าพเจ้าถูกพิพากษาและยอมสยบ ในอีกด้านหนึ่งการทำเช่นนี้ยังปกป้องข้าพเจ้าไว้ เพราะสิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้าไม่วางใจในตัวเอง ข้าพเจ้าได้รับการเตือนสติซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าในเนื้อหนังของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าเป็นแต่ความบาป บางครั้งผู้เชื่อทั้งหลายอาจแปลกใจว่าเหตุใดพี่น้องบางคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณและมีประสบการณ์มามากแล้ว จึงยังสามารถตกเข้าไปในความบาปร้ายแรงได้อีก เราควรตระหนักว่าเรายังสามารถทำบาปอย่างนั้นได้ ลองดูดาวิดเป็นตัวอย่าง แน่นอนว่าดาวิดเป็นวิสุทธิชนคนหนึ่งที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และได้เขียนบทเพลงฝ่ายวิญญาณเอาไว้มากมาย แต่นิสัยแห่งบาปของดาวิดถูกถอนรากเหง้าไปหรือไม่ ไม่เลย เขาทำให้ชายผู้หนึ่งถูกฆ่าเพื่อจะชิงภรรยาของผู้นั้นมา โดยเห็นแก่ราคะตัณหาของเขาเอง แม้แต่ผู้บริสุทธิ์อย่างดาวิดก็ยังสามารถทำบาปเช่นนั้นได้ ไม่ใช่ว่าดาวิดทำบาปเช่นนี้ก่อนที่เขาจะเป็นวิสุทธิชน เขาเป็นวิสุทธิชนอยู่ก่อนแล้ว แต่ก็ยังตกเข้าไปในความบาปได้ สมมุติว่าขณะที่ดาวิดกำลังถูกล่อลวงให้กระทำความบาปนั้น เขาระลึกว่าเขามีบาปและได้ถวายเครื่องบูชาไถ่บาปแด่พระเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าเขาคงไม่ได้ทำบาปนั้น เป็นไปได้ว่าสาเหตุที่ดาวิดกระทำบาปก็เป็นเพราะในชั่วขณะนั้น เขาไม่ได้ระลึกว่าตัวเขามีบาปขนาดไหน เขาไม่ได้ตระหนักว่านิสัยของเขานั้นมีบาป เราควรเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาว่าอย่าได้วางใจในตัวเองแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าเคยชี้ให้เห็นแล้วว่าพี่น้องชายกับพี่น้องหญิงไม่ควรสนทนากันในห้องส่วนตัวเป็นเวลานาน การทำอย่างนั้นบ่งชี้ว่าเราไม่ตระหนักถึงความต้องการซึ่งเรามีต่อพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา ถ้าเราเตือนตัวเองถึงความต้องการที่เรามีต่อพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา เราย่อมไม่สนทนากับเพศตรงข้ามในที่ระโหฐานเป็นเวลานานๆ ยิ่งกว่านั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่ควรวางใจในตัวเอง เพราะเราย่อมรู้ว่าเรายังคงมีบาป เราต้องการพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปของเราทุกวัน เมื่อตื่นขึ้นมาในยามเช้า เราต้องระลึกและตระหนักอีกครั้งหนึ่งว่าในนิสัยของเรานั้นมีบาป เราบังเกิดมาเป็นคนบาป และเราต้องการพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเรา จริงอยู่ที่เราได้บังเกิดใหม่แล้ว แต่นิสัยที่มีบาปของเราก็ยังคงอยู่กับเรา เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในวิญญาณของเรา แต่นิสัยของเรายังคงมีบาป ดังนั้นถ้าเราอยากรับสุขพระคริสต์ในฐานะแกะตัวผู้ ขนมแผ่นบาง ขนมและขนมปัง เราก็ต้องปรับใช้พระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปก่อน การปรับใช้พระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาป จะเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการรับสุขพระคริสต์ที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้อยคำที่เกี่ยวกับเครื่องบูชาไถ่บาปนี้ไม่ควรเป็นเพียงหลักธรรมต่อเรา เราทุกคนล้วนต้องมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะเครื่องบูชาไถ่บาปของเรามากขึ้น ขอให้เรารับการหนุนใจให้มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในลักษณะนี้มากยิ่งขึ้น รายละเอียดของเครื่องบูชาไถ่บาป ตามเอ็กโซโดบทที่ 29 ข้อ 1 เครื่องบูชาไถ่บาปซึ่งใช้ในการแบ่งแยกอาโรนกับบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อจะเป็นปุโรหิตคือโคหนุ่ม โคหนุ่มเป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้มีชีวิตที่เข้มแข็งและอุดมสมบูรณ์ เราได้มองเห็นแล้วว่าอาโรนกับบรรดาบุตรของเขาต้องวางมือบนหัวของโค ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการที่ผู้เชื่อทั้งหลายได้ประสานสนิทกับพระคริสต์ ตามข้อ 11 โมเสได้รับบัญชาให้ฆ่าโคนั้นต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวาที่ประตูกระโจมประชุม กรณีนี้เป็นเครื่องหมายเล็งว่าพระคริสต์ทรงถูกฆ่าโดยพระเจ้า ในเล็บซึ่งมีโมเสเป็นตัวแทนที่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าต่อหน้าเหล่าพลพ่ายของพระองค์ ในเอ็กโซโดบทที่ 29 ข้อ 12 กล่าวต่อไปว่าจงเอานิ้วมือจุ่มเลือดโคนั้นทาที่เชิงงอนของแท่นบูชาบ้าง ส่วนเลือดที่เหลือทั้งหมดจงเทที่ฐานแท่นบูชา กรณีนี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการทำให้การไถ่ของพระคริสต์มีฤทธิเดชและมีฐานรากที่แข็งแรง เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าการเผาไขมันที่หุ้มเครื่องใน พังผืดที่อยู่เหนือตับ และไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดกับไตเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการนำเอาความอุดมสมบูรณ์และความหวานชื่นของสิ่งทรงเป็นทางภายในของพระคริสต์ไปถวายแด่พระเจ้าให้พระองค์อิ่มหนำ การเผาเนื้อโคพร้อมกับหนังและมูลโคที่ข้างนอกค่ายเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการที่สิ่งทรงเป็นทางภายนอกของพระคริสต์ได้สละเพื่อผู้เชื่อทั้งหลายบนโลกนี้ให้พวกเขาได้รับการไถ่ ความจำเป็นที่เราจะต้องถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ ประเด็นสำคัญเพียงหนึ่งเดียวที่เราได้พูดมาจนถึงตอนนี้ก็คือในการเป็นปุโรหิตนั้นเราต้องถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ เราทุกคนต้องตระหนักว่าถ้าแยกจากพระคริสต์แล้วเราก็ว่างเปล่า ไร้สิ่งใดที่จะทำให้พระเจ้าหรือตัวเราเองอิ่มหนำได้ ก่อนที่เราจะได้รับความรอดเรานั้นว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง เราไม่มีสิ่งใดเติมเต็มไม่มีสิ่งใดทำให้เรามีคุณสมบัติที่จะปรนนิบัติพระเจ้าได้ แต่พระเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะแบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์คือแยกเราไว้เป็นปุโรหิตของพระองค์ เพื่อการนี้พระองค์จึงทรงต้องเติมเต็มความว่างเปล่าของเราเพื่อเราจะสามารถทำให้พระองค์อิ่มหนำ นี่ก็คือการเติมเต็มมือของเราด้วยพระคริสต์ทั้งภายนอกและภายใน ในด้านภายนอกเราสวมใส่พระคริสต์เป็นเสื้อตัวในเสื้อคลุมของเอโฟดและทับทรวง เครื่องแต่งกายเหล่านี้เป็นแบบเล็งถึงด้านต่างๆของพระคริสต์ที่ได้ปกปิดความเปลือยเปล่าของเรา บัดนี้เมื่อพระองค์ทรงปกปิดไว้แล้วเราจึงไม่เปลือยเปล่าอีกพระคริสต์ผู้เป็นเครื่องแต่งกายของเรายังทรงทำให้เรามีคุณสมบัติที่จะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตอีกด้วย เครื่องแต่งกายที่เหล่าปุโรหิตสวมใส่ทำให้พวกเขามีคุณสมบัติที่จะปรนนิบัติพระเจ้า เครื่องแต่งกายปุโรหิตของพวกเขาอาจเปรียบได้กับเครื่องแบบ ในการทำงานบางอย่างพนักงานจะต้องสวมเครื่องแบบให้เหมาะสมจึงจะมีคุณสมบัติในการทำงานได้ ตัวอย่างเช่นทั้งตำรวจและพยาบาลต่างก็ต้องสวมเครื่องแบบให้เหมาะสม ในหลักการเดียวกันผู้พิพากษาและแพทย์ก็ต้องสวมเครื่องแต่งกายให้เหมาะสม เมื่อเราสวมใส่พระคริสต์พระองค์ก็ทรงกลายเป็นเสื้อผ้าซึ่งทำให้เรามีคุณสมบัติที่จะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติพระเจ้าได้ พระองค์ทรงเป็นเครื่องปกปิดความเปลือยเปล่าของเรา ในด้านภายในพระคริสต์ก็ทรงเป็นการบำรุงเลี้ยงและกำลังของเรา พระองค์ทรงเติมเต็มความว่างเปล่าที่อยู่ในตัวเรา ในการเติมเต็มความว่างเปล่าทางภายในของเรานั้น พระคริสต์จะต้องแก้ปัญหาพื้นฐานระหว่างเรากับพระเจ้าก่อน ซึ่งก็คือปัญหาเกี่ยวกับนิสัยแห่งบาปของเรานั่นเอง ในเนื้อหนังของเรานั้น เรามีบาป อันที่จริงเราก็คือความบาป ถ้าดูตามโรมบทที่ 7 ในตัวเราคือในเนื้อหนังของเรานั้น ไม่มีความดีประการใดอาศัยอยู่เลย เพราะเราเป็นแต่ความบาปเท่านั้น ดังนั้นพระคริสต์จึงทรงกลายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป เพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานซึ่งเรามีต่อพระเจ้า ให้ความว่างเปล่าทางภายในของเราได้รับการเติมเต็ม ตระเตรียมรับสุขพระคริสต์ ประเด็นสำคัญประการที่2ในเรื่องการปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตก็คือ ทุกครั้งที่เราจะปรนนิบัติพระเจ้าในลักษณะนี้ เราต้องตระหนักและสารภาพว่าเรามีนิสัยแห่งบาป เราต้องถวายเครื่องบูชาไถ่บาปทุกยามเช้า นี่คือการถูกเตือนสติว่าในเนื้อหนังของเรา เราเป็นแต่ความบาปเท่านั้น ถ้าเราตระหนักและยอมรับว่าเรามีนิสัยแห่งบาป เรายังมีทางไปโต้เถียงหรือต่อสู้กับผู้อื่นได้อีกหรือ ไม่มีทางแน่นอน ในเมื่อในนิสัยของเราเองก็มีบาป เรายังมีสิทธิอะไรไปโต้เถียงกับผู้อื่น เรายังมีเหตุผลอะไรให้เย่อหยิ่ง หรือเห็นว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่น จากเหตุที่เราโต้เถียงและต่อสู้ก็เป็นเพราะเราเห็นว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่น ท่าทีเช่นนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า เราลืมไปแล้วว่าเราเป็นอะไร ลืมไปแล้วว่าเรามีบาป ถ้าเรายังคงระลึกว่าในนิสัยของเรามีบาป กระทั่งเป็นความบาป เราก็จะไม่เย่อหยิ่ง การถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป จะเตรียมหนทางให้เรารับสุขพระคริสต์ ถ้าในยามเช้าท่านถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป ตลอดทั้งวันนั้นท่านจะได้รับสุขพระองค์อย่างแน่นอน ท่านอาจรับสุขพระองค์ในฐานะแกะตัวผู้ ขนมปัง ขนม หรือขนมแผ่นบาง ถ้าท่านไม่ระลึกถึงเครื่องบูชาไถ่บาป ท่านจะไม่มีพื้นฐานสำหรับการรับสุขพระคริสต์ เป็นไปได้ว่าท่านจะขาดการรับสุขพระคริสต์ไปตลอดทั้งวัน ผลลัพธ์จากการที่ท่านไม่ได้รับสุขพระคริสต์ก็จะทำให้ท่านว่างเปล่า ถ้าเช่นนั้นท่านจะมีความอิ่มหนำทางภายในเพื่อจะปรนนิบัติพระเจ้าในฐานะปุโรหิตได้อย่างไร ท่านอาจมีชื่อและมีฐานะเป็นปุโรหิต แต่ไม่มีความเที่ยงแท้ ผู้เชื่อในพระคริสต์ทุกคนล้วนเป็นปุโรหิต แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้เชื่อส่วนใหญ่ไม่มีพื้นฐานที่จะปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต หนทางที่จะกินพระคริสต์ ภาระที่ข้าพเจ้ามีต่อเอ็กโซโดบทที่ 29 ไม่ใช่การกล่าวถึงประเด็นต่างๆในเชิงหลักธรรม เช่นการทาเลือดที่เชิงงอนของแท่นบูชา หรือการเทเลือดที่ฐานของแท่นบูชา ภาระของข้าพเจ้าคือการแสดงให้เห็นว่าเราต้องถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์และกินพระคริสต์ เอ็กโซโดบทที่ 29 แสดงให้เราเห็นหนทางในการกินพระคริสต์ แต่หนทางที่เปิดเผยไว้ในบทนี้เป็นหนทางที่ไม่ธรรมดา แค่การตระหนักว่าบทนี้เปิดเผยแก่เราถึงหนทางในการกินพระคริสต์ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลิศแล้ว หลายคนเคยอ่านบทนี้มาหลายครั้งโดยไม่ตระหนักเลยว่าบทนี้บอกให้เรารู้หนทางในการกินพระคริสต์ เราอาจมองเห็นเครื่องบูชา การชำระและการปรับใช้พระโลหิต แต่มองไม่เห็นการกินพระคริสต์ คำนึงถึงประสบการณ์แห่งชีวิต ข้าพเจ้าไม่คิดว่าจะมีหนังสือเล่มใดเคยกล่าวว่า เอ็กโซโดบทที่ 29 เปิดเผยถึงหนทางในการกินพระคริสต์ คริสเตียนส่วนใหญ่มองไม่เห็นเรื่องนี้ เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่บนเส้นทางแห่งชีวิต แต่เราอยู่บนเส้นทางนี้ เพราะพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสาเหตุที่เราเรียกการศึกษาพระคัมภีร์นี้ว่าบทเรียนชีวิต ในพระคำแต่ละตอนที่เราอ่านนั้น สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือชีวิต ขณะที่เราศึกษาเอ็กโซโดบทที่ 29 ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน เราจะเห็นได้จากบทนี้ว่าเราต้องถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ สิ่งที่เราต้องการคือประสบการณ์แห่งชีวิต ดังนั้นทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้สัมผัสกับเรื่องของชีวิตในพระคัมภีร์บทใด ข้าพเจ้าจึงฝักใฝ่แต่เรื่องของชีวิต และให้ความสำคัญกับประเด็นต่างๆ ในเชิงหลักธรรมน้อยลง ผู้สอนพระคัมภีร์บางคนกล่าวถึงเครื่องบูชาไถ่บาปเอาไว้มากมาย รูปแบบของการค้นคว้าของเขาอาจมีหลักธรรมที่น่าสนใจ ท่านก็อาจเห็นว่าการค้นคว้าอย่างนั้นเป็นสิ่งที่น่าดึงดูด แต่สุดท้ายสิ่งนั้นก็ทำให้ท่านเบี่ยงเบนไปจากชีวิต ตกเข้าสู่การใช้สมองมาทำความเข้าใจต่อคำสอนในเชิงหลักธรรมเกี่ยวกับแบบเล็ง ผลลัพธ์ก็ทำให้ท่านไม่ได้รับการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตใดๆ เราค้นคว้าเอ็กโซโดบทที่ 29 ด้วยมุมมองในอีกลักษณะหนึ่ง นี่คือสาเหตุที่ข้าพเจ้าชี้ให้เห็นว่าเราต้องถวายเครื่องบูชาไถ่บาปเพื่อเตรียมตัวรับสุขพระคริสต์ ขอให้เราทุกคนมองเห็นว่าเราต้องถูกเติมเต็มด้วยพระคริสต์ ขอให้เราตระหนักด้วยว่าเรายังคงมีนิสัยแห่งบาป และเราต้องถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเราทุกวันทุกๆยามเช้า นิสัยแห่งบาปนี้สมควรต้องถูกปรับโทษ ถูกเผาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปอยู่นอกค่าย ถ้าเราถวายพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โดยตระหนักถึงเรื่องนี้ เราจะถูกรักษาไว้ และเราจะมีหนทางในการรับสุขพระคริสต์ได้มากขึ้น จบตอนที่ 134 การแบ่งแยกอาโรนและบรรดาบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิต วงเล็บ2จากหนังสือบทเรียนชีวิตเอ็กโซโด โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 027465778 หรือ Line @Gospel Bookroom